มีข่าวน้องพลทหารคนหนึ่งนะครับลงจากภูมะเขือไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ลงจากภูมะเขือแล้วน้องไปถาม คนส่งของ ไรเดอร์คนส่งของ น้องเดินไปครับสะพายเป้เดินไปตามถนนครับเดินสะพายเป้ไปตามถนนครับน้องเป็นพลทหาร แล้วก็ถามว่าพี่ครับหนองคายไปทางไหนครับผมประจำการอยู่ภูมะเขือมาหลายเดือนแล้ว ได้ลาพักกลับบ้านผมไม่มีเงินติดตัวเลยครับผมไม่มีเงินติดตัว ไม่มีตังค์เลยและยังไม่ได้กินข้าว แม่มันรู้สึกสงสาร ถ้าเป็นข่าวจริงนะครับรู้สึกสงสาร มันจะเป็นไปได้อย่างไรวะ บ้านเราเนี่ยพลทหารเนี่ยมีเงินเดือนนะครับ มีเงินเดือนนะผมก็ไม่รู้ว่าเดือนละเท่าไหร่ นะครับ ไม่รู้ว่าเดือนละเท่าไหร่ สองถึงเขาจะหักค่าข้าวแล้วเหลือแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันก็เหลือหลายพันละผมโดยส่วนตัวผมไม่เชื่อนะครับหนึ่งมันจะด้อยค่าจะให้ไปด่าผู้บังคับบัญชาไง นะครับให้ไปด่าผู้บังคับบัญชาไง ว่า เฮ้ย มึงปล่อยทหารมึงอดอยากขนาดนี้เชียวเหรอ นะครับผมไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อว่าเป็นข่าวจริงนะครับท่านคิดดูนะครับเวลาจะปล่อยทหารผลัดเวรกันเนี่ยเขาจะต้องปล่อยทีหนึ่งเนี่ย หลายคน เช่นหมวดนี้ผลัดกันก็อ้าวลงไปพักก็30คนเขาต้องมีรถมาส่งนะครับเขาต้องมีรถมาส่ง หลังจากมีรถมาส่งแล้วเนี่ย ทหารเลวสุดมึงก็ต้องมีเงินติดตัว นี่บอกน้องบอก ไม่มีเงินติดตัวเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับ แต่ถ้า เป็นคนเขมรหลบหนีเข้าเมืองและแอบใส่ชุดทหารปลอมตัว ซื้อชุดทหารมา ปลอมตัวไอ้อย่างนั้นก็ว่าไปอย่างหนึ่ง และประจำแนวชายแดนเนี่ยนอกจากเงินเดือนปกติแล้วยังมีเบี้ยเลี้ยงอีกนะครับ คุณบุญยังบอกเงินเดือนเกือบ 20,000 บาทแล้ว ไม่ได้หักสักบาทหนึ่ง ออกชายแดน ค่ายจักรพงศ์สมัยก่อนเงินเดือน700เบี้ยเลี้ยงวันละ30 บาทใช่ไหม ได้เดือนเกือบ 20,000 ใช่ไหมผมก็ไม่รู้ เงินเดือนทหารนะฮะมาเนี่ยแต่ผมไม่เชื่อยิ่งมีสถานการณ์ชายแดนแล้วเนี่ยผู้บังคับบัญชา เลี้ยงดีอยู่แล้วนะครับอ๋อ ไอ้นี่บอกว่าเป็นคลิปจากแก๊ปที่ขอนแก่น เห็นทหารเดินอยู่ริมถนนจอดรถถามว่าจะไปไหนปรากฏว่าน้องทหารบอกว่านั่งรถลงมาจากภูมะเขือมาลงที่ค่ายในจังหวัดขอนแก่นและจะเดินกลับบ้านที่หนองคาย ผู้บังคับบัญชาต้องถามครับเด็กจะกลับบ้านอย่างเงี้ยไอ้หนูมีเงินเปล่าลูกแล้วมึงจะไปยังไงอะไรยังไงนะฮะมา ผมไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะครับถ้าจริงก็สงสารน้องเขานะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะจริงครับ นะครับไม่น่าจะจริงนะครับ อ๋อน้องบอกว่าในคลิปน้องเขาพูดในคลิปว่าเงินเดือนยังไม่ออก น้องไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมครับ โอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ผู้บังคับบัญชาต้องดูแลครับผู้บังคับบัญชาต้องดูแลนะครับ เราก็ไม่รู้ครับบางทีเงินเดือนออกเนี่ยมันจะโอนไปให้กับ เมียหรือให้พ่อให้แม่หมดก็ไม่รู้นะครับ มันก็ต้องถามเด็กครับว่ามึงกลับบ้านยังไงเนี่ยมึงจะไปยังไงเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมจริงๆเนี่ยผมก็ไม่เชื่อนะครับคือถ้ามันจะด้อยค่าทหารเนี่ย มันก็เอาเด็กคนหนึ่งก็ได้มาแต่งชุดนะครับแล้วก็สร้างคอนเทนต์ได้ นะครับ สร้างคอนเทนต์ได้ นะฮะ เราก็ไม่รู้นะครับต้องรอยืนยันข่าวก่อนนะครับว่ามันจะจริงจะปลอมนะครับแต่ผมว่ามันแปลกนะครับแปลกนะครับ โอ้มันผ่านมาตั้งจะเป็นปีแล้วเนี่ยไม่เห็นมีข่าวทหารไม่มีเงินติดตัวสักบาท นะครับ แล้ว แม่มันขนาด อยู่ขอนแก่นแล้วไม่รู้ทางไปหนองคายเนี่ยกูก็บ้านมันเกิดที่นั่นนะไม่ใช่บ้านมันอยู่ยะลานราธิวาส นะครับตรงนี้มันก็มีพิรุธแล้วสงสัยแล้วนะครับ อยู่ขอนแก่นแล้วมึงไม่รู้เลยแล้วว่าหนองคายอยู่ไหนถ้ามึงมาจากนราธิวาสก็ว่าไปอย่างนึง เลวสุดป้ายบอกทางเขาก็มี <laughs> เอาครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องตำรวจทหารที่อยู่แนวชายแดนนะครับ